เกลือไม่ทนเพจบิ๊กแดงขยี้ผุดแฮชแท็กชวนร่วม save สิทธิ์รักษาไว้ให้คนไทย อึ้งพม่าลั่นแห่คลอดลูกในไทยเพื่อเอาสิทธิ์รักษาให้ลูกฟรีจากกรณีค่ะเรื่องของพม่ามีการเข้ามาเบียดเบียนสิทธิ์รักษาของคนไทยเป็นจำนวนมากและก็มีการค้างค่าใช้จ่ายสร้างความไม่พอใจค่ะให้กับประชาชนคนไทยเป็นจำนวนมากที่หลายคนค่ะก็ยังไม่เข้าถึงสิทธิการรักษาพยาบาลด้วยซ้ำล่าสุดค่ะพบว่าไม่ได้มีแค่เพียงประชาชนที่มีการออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ด้านเกลือกิติเชี่ยววงกุลดาราคนดังก็ยังมีการออกมาร่วมเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook โดยมีการแชร์ข่าวดังกล่าวจำนวนหลายโพสต์เช่นมีการแชร์ข่าวของสื่อผู้จัดการออนไลน์ค่ะที่มีการระบุว่าจ่าแชพบนายหน้าพาต่างด้าวรักษาโรงพยาบาลไทยแต่เงินไม่เข้ารัฐทำยอดค้างชำระหลายพันล้านจากกรณีที่เพจดังค่ะอย่าง Drama Addict มีการออกมาแชร์ข้อมูลที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรายหนึ่งว่าขณะนี้มีนายหน้ารับเงินแล้วก็พาต่างด้าวมารักษาตัวในประเทศไทยแต่เงินไม่เข้ารัฐเข้ากระเป๋านายหน้าแทนจากกรณีที่หมอธีรวัฒน์เหมจุฑาผู้เชี่ยวชาญทางอายุรกรรมและผู้เชี่ยวชาญทางระบบประสาทมีการออกมาพูดถึงโรงพยาบาลตามชายแดนมีต่างด้าวข้ามแดนมาคลอดบุตรพุ่ง2เท่าและสิ่งที่น่ากลัวคนไข้กลุ่มนี้รับรู้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสิทธิท99และก็ชวนกันมาใช้บริการฟรีโดยอาศัยช่องโหว่นี้อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาเพจ Drama Addict มีการออกมาแฉมีนายหน้าพาต่างด้าวมารักษาจนยอดค้างชำระหลายพันล้านโดยได้มีการระบุข้อความว่าอันนี้ลูกเพจอีกคนคนละโรงพยาบาลกับโพสต์เมื่อวานคนนี้อยู่ในโรงพยาบาลศูนย์แจ้งมาว่าที่เขาทำงานอยู่ก็เจอปัญหาเคสต่างด้าวที่ไม่มีสิทธิ์รักษาแล้วมารับการรักษาแบบจ่ายเองแต่ถึงเวลาเก็บค่ารักษาก็ไม่จ่ายกลับบ้านไปอันนี้เคสเดียวค่ารักษาค้างชำระ 50,000 บาทไม่รู้จะทวงกับใครที่โรงพยาบาลนี้มีแบบนี้เป็นร้อยๆเคสบางเคสหลักแสนเลยก็มีและทั่วประเทศก็ประสบปัญหาแบบนี้กันจนมีงบค่ารักษาต่างด้าวที่ไม่สามารถทวงชำระได้หลายพันล้านบาทมีบุคลากรอีกคนมีการให้เบาะแสมาว่ามีพวกนายหน้าไปติดต่อคนต่างด้าวที่ไม่ใช่แรงงานในระบบประกันสังคมบอกว่าจะพามารักษาในฝั่งเมืองไทยเก็บค่าหัวคิวคนละหลักพันถึงหลักหมื่นพอมารักษาที่ไทยก็ไม่จ่ายแล้วชิ่งกลับไปเลยแบบนี้หรือบางเคสก็ไปติดต่อสังคมสงเคราะห์ขอให้เอาเงินกองทุนต่างๆมาช่วยชำระให้กลายเป็นว่าหมอจะปฏิเสธการรักษาก็ไม่ได้ต้องรักษาตามหลักมนุษยธรรม แต่เงินไม่เข้ารัฐไม่เข้าใครเลย ไปเข้ากระเป๋านายหน้าอย่างเดียวทำให้มีคนไปแสดงความคิดเห็นค่ะใต้โพสต์ของเกลือกิติเป็นจำนวนมากเช่นแย่งสิทธิ์คนไทยไปสารพัดรัฐปล่อยปละละเลยจนเป็นปัญหาระดับชาติไปแล้วบางก็มีการตัดพ้อว่าให้บริการต่างด้าวแต่มากดดันคนไทยให้ยาคุณภาพต่ำไม่รู้เป็นอะไรแค่วัดความดันคุยประมาณ2นาทีได้ยาพาราปวดท้องได้ยาพาราปวดขากระดูกทับเส้นก็ยาพาราล่าสุดค่ะก็มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดต่างด้าวแห่คลอดลูกโรงพยาบาลไทยหวังใช้สิทธิ์ฟรีเทียบบัตรทองจ่าพิชิตได้มีการออกมาโพสต์ถึงวิกฤตสุขภาพหลังมีต่างด้าวแห่คลอดลูกโรงพยาบาลในประเทศไทยใช้สิทธิ์ฟรีเทียบเท่าบัตรทองและเผยอีกว่าไม่นานระบบสาธารณสุขไทยคงล่มจมโดยทางเพจค่ะระบุว่าลูกเพจที่เป็นบุคลากรการแพทย์แถวชายแดนฝากมาฝากสื่อขยายผลหน่อยนะครับจ่าคะเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลชายแดนแห่งหนึ่งในประเทศไทยหญิงตั้งครรภ์ข้ามมารักษาจากพม่าสิทธิ์ชำระเงินเองเรื่องแผนการรักษาแม่ที่ต้องนอนนานค่าผ่าตัดคลอดลูกลูกที่ต้องนอน NICU นานค่าใช้จ่ายรวมๆกันน่าจะหลายแสนรวมแม่กับลูกคนไข้มาพร้อมกับล่ามที่พูดภาษาไทยได้บอกรู้ว่าหลังจากที่คลอดลูกเขาสามารถเอาใบรับรองการเกิดลูกไปทำสิทธิ์เพื่อรักษาฟรีได้บอกตรงๆพยาบาลฟังแล้วอึ้งค่ะเขารู้กันขนาดนี้ส่งต่อกันไปขนาดไหนแล้วประเทศไทยจะแบกรับต่อไปไหวแค่ไหนไม่ใช่เฉพาะแค่ค่ารักษาแต่ภาระงานที่เพิ่มขึ้นการเข้าถึงระบบสาธารณสุขของคนไทยที่ล่าช้าลงเพราะมีต่างชาติเข้ามาแทรกแซงในระบบสาธารณสุขไทยมากขึ้นหลายเท่าคนไข้คนไทยมารอโรงพยาบาลกว่าจะได้ตรวจเพราะรอคิวนานมากขึ้นไปตรวจ OPD หรือว่าไปแอดมิดตามวอร์ดมีต่างชาติเต็มไปหมดประเทศไทยมีกองทุนสิทธิ์ท99ก็คือสิทธิบุคคลผู้มีปัญหาสถานะและสิทธิ์จริงตั้งขึ้นเพื่อใช้รับรองปัญหาต่างด้าวที่ไม่มีสิทธิ์การรักษาใดๆซึ่งเมื่อคนไข้ได้สิทธิ์นี้ค่ะจะไม่ต้องจ่ายเงินค่าการรักษาเลยโดยจะมีการดึงเงินค่ะจากกองทุนมาช่วย support ค่าใช้จ่ายของคนไข้ให้กับโรงพยาบาลที่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายจากคนไข้เหล่านี้ซึ่งตอนนี้ปัญหาคือคนต่างด้าวส่งต่อกันไปทั่วแล้วว่าประเทศไทยเราสามารถ support พวกเขาได้จากสิทธิ์ตรงนี้ไหนจากการซื้อบัตร UC ที่ได้สิทธิ์การรักษาเทียบเท่ากับบัตรทองของคนไทยทุกอย่างอีกไม่นานระบบสาธารณสุขไทยคงจะล่มจมถ้ารัฐบาลหรือกระทรวงไม่ take action ปัญหาตรงนี้สงสารแต่บุคลากรไทยที่ต้องทำงานหนักมากขึ้นและคนไทยที่เสียภาษีอย่างถูกต้องที่ต้องมาเสียผลประโยชน์จากช่องโหว่ที่ประเทศเราทำขึ้นมาสำหรับบุคลากรสาธารณสุขคนหนึ่งเราว่าตอนนี้มันเกินกว่าคำว่ามนุษยธรรมไปมากแล้วนะเอ็นดูเขาเอ็นเราค่ะอยากให้จะตรวจสอบสิทธิ์ท 999 ที่จะตั้งขึ้นมาตรงนี้มาจากภาษีประชาชนคนไทยไหมคะตอนนี้ยอดคลอดที่นี่ต่างด้าวมากกว่าคนไทย 2 เท่าแล้วค่ะเดือนที่แล้วคนไทยคลอด 80 ต่างด้าว 160 ล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 19 ธันวาคม 2567 เพจบิ๊กแดงแฟนเพจค่ะก็ได้มีการออกมาเชิญชวนคนไทยให้ร่วมออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ว่าช่วยกันติดแฮชแท็กพม่าเกลื่อนโรงพยาบาลแย่งสิทธิการรักษาของคนไทย save สิทธิการรักษาไว้ให้คนไทยทำให้มีคนค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นมีมากจนคนไทยไม่มีสิทธิ์รักษารอคิวยาวนานหมอนัดแต่ละครั้ง 3 เดือนกันไปเลยควรเร่งรีบจัดการกับต่างด้าวให้เร็วได้แล้วมันต้องมีขอบเขตในการให้ต่างด้าวมาใช้สิทธิ์บางก็มีการให้ข้อมูลว่าไม่ใช่แค่โรงพยาบาลเท่านั้นรพ.สต.หรือว่าอนามัยเดิมก็เยอะค่ะบางก็มีการตัดพ้อว่าบนไปก็เท่านั้นเมื่อผู้มีอำนาจปล่อยปลดเกียร์ว่างพวกเราคนไทยทำอะไรได้ต่อไปนี้มันจะกดขี่คนไทยค้าขายของแพงเข้ามามีกิจการค้าตามศูนย์การค้าในห้างดังๆหลายคอมเมนต์ก็มีการเข้ามายืนยันเรื่องนี้ว่าจริงค่ะยืนยันว่าเยอะมากๆทั้งโรงพยาบาลทั้งตลาดพม่าเยอะมากตอนนี้